พักผ่อนนะยังไม่ดี กำลังจะเริ่มแล้วคู่ที่3
โอ้ จับ
ซื้อวันนี้เลยปะ ไม่ได้เล่นวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้เล่น
ดักดักดักกันอย่ามัวแต่มองเลย ตั้งใจดักหน่อยเร็วอย่ามัวแต่มอง
บอลหรือเปล่าเมื่อกี้ บอลนะครับ 4 วิ
4 วิ 4 วิ 4 วิกันหน่อยชูมือหน่อย ชูมือ
3สวยมากนี่ เอาใหม่นะหมูหกเมื่อกี้หก
ตัน
อ๋อลืมไปซันเป็นอิสระไม่กินหมู มาแล้วอ๋อซันกินหมูด้วยได้ข่าวมา
ตันตัน
6 5 4โอเคแล้วใหม่ครับ 6 5
โอ้ย
ยองครับลียองอยู่ไหนเอ่ยลียอง
เดี๋ยวมาก่อนตีเดี๋ยวมาก่อนไปเลย
เจอลียองที่ตรงกลางนะ
เลี้ยงไปเลยไปด้านซ้าย ตามด้านขวาก็มีอ่ะไม่ยอมเลี้ยง ไป
เนี่ยยัง สีเริ่มได้2 นาที มีรุ่นพี่เขาได้
อ๋อมีระวังนิดนึงระวังนิดนึง
เมียตอมได้6เอง6แล้ว มีเขาได้7ได้8
แต้มตอนนี้แบบมือนำอยู่แล้ว3-2 8 นาที 15 วิ มีเวลานะ คู่นี้เป็นคู่ชิงอันดับ 15 ปีนะ
ไปเลยตี
ไงครับลูกนี้4-2แล้ว มาครับ
อย่าฟ้าบ่อยอย่าฟ้าบ่อยอย่าฟ้าบ่อย อย่าฟ้าบ่อยอย่าฟ้าบ่อย เดี๋ยวเราไป
มีตัวส่งนะ
ฉีกไปเลยกันฉีกไปเลย ไป
จำบอลนี่ได้เป็นสีคนที่ป้องกันอยู่เท่านั้นนะพยายามอย่าให้โดนจำบอลนะป้องกันดีมากนะทีมนี้ โอ้โห มอนบอยครับมอนบอย
ไปซัน
ว้าวเต็มเต็มลูกนี้
ฟาว
น้องซันบอกครับแข็งแรงมากลูกนี้ไม่อดควรนะ
ตอมเดี๋ยว ให้ซันเปิด
ฟาวของแบมบู2 ครั้งนะครับ WPS 1 ครั้ง
ผมช่วยเบาๆหน่อย
เวลาเหลือ7 นาที 40นะครับ
เบาๆหน่อย ไป
โอ้โหลูกนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ฟาวแต่เขาขยับตัวเข้ามานะสวยมากครับ ตัวเล็กครับลุกไม่ได้
ไปซัน
มาแล้ว
เล่นดีมากเลยซัน
5-4ครับ คนละลูกกันนะตอนนี้
เอาออก
สีเขียวตีออก
สวยมากครับใช้ความเร็วนะโอเค5 เท่าแล้วตอนนี้
ไป
สี่
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเอาไหม อะตอมอย่าฝืนนะลูกอย่าฝืนนะ
หมดไปแล้วนะครับ เป้ครับเป้ มาแล้วลงตัวลูกนี้
ไปไป เอาดิเอาดิเอาลงดิเอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ย
อีลูกมั่ว
ไป ไป แย่งกัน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  ปั๊มปัดดิลูกเข้าไปดิเออลูกไปดิ
5สวยมากครับพรุ่งนี้7-5แล้วต้องแก้สถานการณ์นิดนึงนะครับอย่าให้แต้มห่างไปกว่านี้นะครับ
เร็ว ขอแล้วนอกลูก
ขอเวลานอกสีเขียวครับ เวลานอกแบมบูนะครับ
ให้สันคนถือบอล อ๋อเขารู้ไต่หมดแล้ว เราทำอยู่แทน
ลงสนามได้เลยนะครับ ตอนนี้เวลานอกของแบมบูหมดแล้วนะ
แห้งไปเลย
เวลา6 นาที 17 วินะต้องแก้เกมนิดนึงนะ การฝ่าย WCS ได้ส่งบอล ครับลงไปแล้ว แต่นี้สวยมากครับ
ปั๊ม ดูบอลด้วยลูกดูบอลด้วย
แดงได้ส่งนะ
นู่นดักให้
Walking
ให้ตันให้ตันเปิดตามฉีกไปเลยลูกไปฉีกไปบนนู้นเลยเอออยู่นั่นแหละ ให้ตันเลยแล้ว อันนี้แหละยิงอันนี้แหละเอา
1 คะแนนนะไม่ลงไปลูกนี้ ติดขาแล้ว ฟาวครับลองหัวด้วยนะ แบมบูฟาว4 ครั้งครับเซฟเป่านิดนึงครับ เหลือ5 นาที 46 วิ ส่งไปอีก1 ลูกนะ10-5แล้ว
สวย
สวยมากฟาวลงครับ
ลง
ลูกนี้ล้วงไม่ถึงนะครับ ต้องไปซ้อมล้วงใหม่นะครับ ไปลูกโทษ1 ลูก
แรง
สวยมากครับ
เอาส่งเร็วส่งเร็ว
ต่อได้นะ
ตรงนะต้อม
ส่งช้ากันแล้ว
7สวยลูกนี้
ลง
ดักเร็วดักเร็วดักก่อน
10-8 5 4
ดักไว้
ไปแล้วเขาข้ามแล้วสวยเอาเร็วเอาบอล
3 ต่อไปครับต่อไป กรรมการเล่นต่อนะครับเล่นต่อได้เลย
ตามส่งให้เพื่อนดิ ไปสั้นไป เล่นสิ
สีเขียวได้ส่งครับ
สีเขียวได้ส่งเร็ว สันสายว่างไปแล้วเล่นไปเลย สาย เปล่า
ฟาว
มาครับ ตอนนี้ WCS ฟาว3นะครับ
ตามรอจังหวะเลยลูก
ได้ลูกโทษนะอีกลูก ถ้าเก็บได้เป็นปัญหาแค่1 แต้ม
ตามเก็บบอลด้วยถ้าเกิดรู้ว่ายิงไม่ลงอ่ะ อย่าปัดดิอย่าปัดอย่าปัดดิ
เฮ้ย
ระวังครับระวังครับ สีเขียวฟ้าครับฟาวครั้งที่5ครับสีเขียว
อย่าฟาวเยอะเลยอย่าฟาวเยอะ
สวยมากลูกนี้
สวย ตามสันไปเร็ว
เสียแล้วเอาใหม่ครับ
ตามฉีกไปเลยลูก เอาสันไป ฟาว
ฟาวลูกนี้
สวยสวยสัน
WCS ฟาวครั้งที่4แล้วเหมือนกันนะต้องระวังนิดนึง
สันเก็บลูกโทษหน่อยสัน
เออ
เอาเร็ว
ไว้ลูกนี้11-9
ตามต้องรีบออกมาลูกต้องรีบออกมาแล้วตั้งแต่จังหวะบุกนั้น
เอาแดงสูงนะ
รีบออกมาแล้วให้เพื่อนส่ง
โอเคครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่
ฟาวไม่ได้ไปดีแล้ว
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นต่อไป สี่ฟาวครับลำตัวลูกนี้ เป็นมือฟาวครั้งแล้วยิงสองลูกดีนะครับแต้ม ระวังนะขาเจ็บด้วยนะ
ดูลูกอะไรไป
บอลหรือไม่ลูกโทษสองลูกต้องดูก่อนนะ
ไปดูแลไปดูแล
เอาไม่เอาครับลูกแรกอีกลูกนึง
นอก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 
ต่อไปครับ แล้ว
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย สั่ง ฉีกไปหน่อย
นี้4 นาที 14 วิ 9-11
เขาข้ามแล้วเขาข้ามแล้ว
ฟาวไปหนึ่งนะตอนนี้ฟาวหนึ่งครั้งแล้ว
เขาข้ามแล้ว
จังหวะสุดท้ายนะ
ไม่เกิน
ต้องอยู่เฉยๆนะอย่าเอาตัวไปนะลูกนี้ตัวไปก็น่าขยับไปครับ
ไปกรรมการ เติมก่อนแล้ว
ฟาว7 ครั้งนะครับ การเซฟด้วยนะครับระวังนะครับ
พูดถึงการเลี้ยงลูกเขานี่ นะ
ใช่
ใช้ร่างกายการตีนะ
ลวดลายลีลาเลย
ใช่ แน่นๆเลยติดๆของเรานี่ยัง
ตอนที่แล้วจะยิงว่าเขาพังนะ เก็บหน่อยนะเพื่อนบอกเก็บหน่อยนะ
ฉีกเลยตามฉีกไปเลยฉีกไปเลยฉีกไปเลยไม่ต้องเข้าไป
4 นาที
ตามฉีกมาสามแต้มเลยลูก
12 ต่อ
มาสามแต้มเลยลูกตอม
เหยียบ
ตอมออกมาข้างนอกแล้วบุกออกมาข้างนอก
มาแล้วท่าไปเลย มาเป็น12-11นะครับ ตอนเพื่อนจับบอลสามารถยกมือได้นะแต่ห้ามเข้าไปป้องกันข้างในเฉยสวยมากลูกนี้
ตามมาข้างนอก
บอลลอยไปแล้วหนึ่งลูก
สันเลี้ยงไปเอาไปสัน
ไปแล้วต่อไป กรรมการได้เป่าเล่น2 6 5 4 3 2 1พันนะโอเคต่อได้ เป้าโอเค
เอาอีกแล้ว
ขยันเก็บบอลนะน้องอาอะไรนะ โนอา
ดูพีเตอร์ดิพีเตอร์เป็นไง
นั่งเล่นอยู่กับน่าจะแอบ
บางทีแล้วบุกมันออกมาเลยออกมาเลย สี่คนนู้นตามนู้นตามไปบนนู้นเลย
7-13ครับ WCS นำอยู่นะครับคู่นี้เดือดมากครับ ออกใหม่ครับ ออกมาก่อนนะ โอเคครับลูกนี้ตัดหน้าลูกขึ้นนะเนี่ย
ออกมาเร็ว
ตามวิ่งฉีกมาเลยลูก
โอเค ฟาวลงครับ ใช้หน้าเดียวกันลูกนี้เก็บไปก่อนแล้ว
ตามออกมาข้างนอกเลยลูกถ้าเกิดเพื่อนเล่นอ่ะไม่ต้องเข้าใน
ที่เหลือหนึ่งครับ โรมุคาว่าตรงนี้12-15ครับมาไม่โดน12ครับเปิดไปครับสีแดงได้ส่งนะเดี๋ยว2 นาที ขอเป็นลึกนะทุกคน
ยิง ยิง ยิง
6สวยนะ
เฮ้ย walking ของจริง
บอลกิ้งนะลูกนี้
ไปเรา
กระโดดไล่วิธีหนึ่งครับ เอาใหม่เอาใหม่
ส่งได้ส่งเล่นได้เล่น อยู่นิ่งเอาตามอยู่นิ่ง
นี่ครับ ชื่อฉายาคือนักบาสใต้ต้นหูกวางครับทำยังไงก็ลงครับตอนนี้
เอามาดิตั้ม
14-15แล้ว6ไปลูกไป โอเค เอาไปครับ เล่น3-3เนี่ย โอ้ยสวยมากลูกนี้เฉียดเอวแล้วลูกนี้16-14 เวลาเยอะครับ
ดัน
สวยมาก แบมบูอย่าฟาวแล้วแบมบูฟาวแพ้แล้วนะ พยายามนิดนึงครับ ฉลาดมากน้องโอเคเอาไหมครับ
เยอะมันฟาวเยอะมันฟาวเยอะ
ทำตรงได้ใหม่ครับทำโดนห่วงแล้ว
ไม่ได้ ถ้ามันลอยมันจะ
6ต่อไปครับต่อไป
เอามาดิวิ่งมาดิ
ไปแล้ว16 เท่า
เล่นเล่น
ไม่เข้า 16 แล้ว
เออ
กองเชียร์ครับใครเชียร์ใครครับ
สี่มาก่อน
เอาหน่อยเอาหน่อยครับ
ส่งส่ง ก่อนเล่นเลยเล่นเลย อุ้ยฟาว
มันฉลาดนะมันซัดลูกบอลใส่
ตอนนี้แดงเข้าครับนาที33
ตี
วิครับ WCS ขอเวลานอกทั้งสองทีมหมดแล้วเวลานอกฟาวของ แบมบู8 ครั้งนะก็ฟาวของ WCS 5 ครั้งแล้ว นิดเดียวหายใจเข้าลึกๆกำลังใจให้ครับ
อ้าว ตายเปล่า
จังหวะแรกเบอร์13มันไม่เล่นจังหวะแรก ไอตัวไอที่ชื่อหมีมันไม่เล่นจังหวะแรก
มัน
ใช่
เตรียมตัวเข้าสนามนะ
เบอร์13อย่าโดดพอเข้าใจว่า
เวลานอกแล้ว สีแดงได้สูงนะตรงนี้
ให้เสียงกันหน่อยให้เสียงกันหน่อย อย่าฟาวนะอย่าฟาวนะ
เอาใหม่นะเมื่อกี้ ไปแล้ว
มันเป็นเยี่ยมไงจะเลย อะตามเรียกเพื่อนเมืองแลลูก เขียวเขียวเหมือนเขียว สันข้ามได้ครับข้ามได้ข้ามข้ามได้ข้าม ตามได้หัวบอล
4 3ต่อไปครับ
ตามมาเอาบอลเลย
ติดน้ำใน
ไปแล้ว ต้องใจเย็นๆมีสมาธินะ
กันส่งแล้วสัน
17-16 วอล์ก ไม่เอาไหม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาไหม
สันดูเพื่อนหน่อยสันดูเพื่อนหน่อย
1 นาที 3 วินะครับ17-16สวยมากครับ17นี้
ตามมาตาม
อะตอม17แล้วอะตอมเมื่อกี้ นะครับ
ดักแล้วดักระวัง
อะตอมแต้มเดียวนะครับ ต่อไป
ต่อต่อต่อ
เท่ากันครับ
ไป
แต้มเดียวนะครับ
ส่งแล้ว
สีแดงไม่ลงนะครับ38 วิ77 วินะครับก็17 เท่าครับลงแล้ว ฟ้าลูกนี้
อย่าฟาวเลยกู
ไม่ลงนะ สวยแล้วพอ9 ครั้งแล้วนะครับไม่เป็นไรครับลูกนี้ พยายามที่สุดแล้ว ทานจะเอาหรือไม่ครับ
สารบล็อกคนหน่อยนะบล็อกคนหน่อย
เอาไหมครับ ใจเย็นก็ตื่นเต้นนะลูกนี้ลงไหม โอเคได้มาหนึ่งแต้มขออีก3 วิ ล็อกกิ้งนะครับ เอาใหม่ครับ31 วิสุดท้าย
ทันอยู่ทันอยู่ทัน
18 17
แคบมันแคบมันยังต้องมีแล้วธรรมดา
สวยมากครับ
ตั้งระวังนี่ตั้ม
19-17นะ25 วิ
ตั้มเปิดนะเปิดเปิดเปิดตั้มเปิด
ตอมเปิดตอมเปิด
ตอนนี้
ไอ้ตั้ม
ดันเข้าไป
9 ชัดพอ9 วินาทียกมือได้เลยฮะเข้าไปป้องกันนะลูกนี้
จันสี่คิวเลยลูกเดี๋ยวให้ตั้มเลี้ยงไว้ ไปลูกดักนี่
โอเคครับ
ดักดัก
18แล้ว17 6 15 6 5 4 9 วินาที
ลอง
เอาเลยตอม
6
การยิงการยิง
4 3 1หมดเวลา สวยแล้วสวยแล้ว